กลางวันวันหนึ่ง แดดร้อนอบอ้าว เสียงจักจั่นร้องระงม หลวงตากำลังนั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์หน้าวัด มือค่อยๆ สานไม้กวาดไปเงียบๆ ตามวิถีของผู้มีสติ ขณะนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหา เขาดูเหนื่อยล้า เสื้อเปื้อนฝุ่น หน้าตาเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เขานั่งลงพับเพียบตรงหน้าหลวงตา แล้วพูดด้วยเสียงเบาแต่หนักแน่น หลวงตาครับ ผมอยากถามว่า ทำไมเราต้องอดทน ทั้งที่บางทีมันก็เหนื่อย มันก็เหมือนไม่ได้อะไรตอบแทนเลย แล้วเราจะอดทนต่อไปเพื่ออะไรกันแน่ครับ หลวงตาหยุดมือจากไม้กวาด เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ มองชายหนุ่มด้วยสายตาเมตตา รอยยิ้มบางๆ ผุดขึ้นบนใบหน้าเหี่ยวย่นที่ผ่านกาลเวลา คำถามนี้ดีนะโยม ดีจนหลวงตาอยากตอบให้ด้วยเรื่องเล่า เพราะบางทีคำตอบที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในคำพูดตรงๆ แต่มันซ่อนอยู่ในเรื่องราวของชีวิตคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา จากนั้นหลวงตาก็เริ่มเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ฝังอยู่ในใจของท่านมานาน เรื่องแรก ชายหนุ่มชื่อเป้กับความใจร้อนของวัยหนุ่ม เป้เป็นชายหนุ่มร่างล่ำ หน้าตาดี กำลังอยู่ในวัยมุ่งมั่น ขยันขันแข็ง แต่มีข้อเสียเพียงอย่างเดียว ใจร้อน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากให้เสร็จไว ได้ผลทันตา วันหนึ่ง เป้เดินไปหาช่างไม้คนแก่ชื่อตาเถียน ซึ่งใครๆ ก็ว่าทำงานช้าที่สุดในหมู่บ้าน แต่มีของสวยที่สุดทุกชิ้น เป้พูดว่า ตาเถียน ผมอยากเรียนรู้การทำงานจากตา ขอแค่ผมได้ทำไวๆ แล้วไปเปิดร้านของตัวเอง ตาเถียนเพียงยิ้ม แล้วบอกให้เขาเริ่มขัดไม้ทีละชิ้น ขัดด้วยใจนะ ไม่ใช่แค่ขัดด้วยมือ แต่เป้ไม่ฟัง เขาเร่ง เขารีบ เขาฝืน ทุกครั้งไม้แตก ทุกครั้งงานพัง จนผ่านไป 1 สัปดาห์ เป้บ่นเสียงดัง ทำไมต้องทำช้าแบบนี้ ผมไม่อยากเสียเวลา ตาเถียนเงียบ แล้วเดินไปหยิบกล่องไม้เก่าๆ ออกมา เปิดให้เป้ดู ภายในคือมีดแกะสลักที่ประณีตที่สุดที่เป้เคยเห็น มันงดงามจนแทบหยุดหายใจ ตาเถียนพูดว่า 10 ปี ฉันถึงทำได้แบบนี้นะเป้ มันไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่มันคือใจที่อดทนจนข้ามความอยากเร็ว อยากเก่ง อยากเด่น วันนั้นเป้ไม่ได้เรียนแค่เรื่องไม้ แต่เขาได้เรียนรู้ว่า ความอดทน ไม่ใช่เรื่องของคนโง่ แต่มันคือสติของคนฉลาดที่รู้ว่า บางอย่างต้องค่อยๆงอกเงย เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องรอฝน รอแดด แล้วถึงจะเติบโตได้อย่างมั่นคง อีกเรื่องหนึ่ง หญิงชราผู้แบกข้าวสารกับความอดทนเพื่อคนที่รัก หลายปีต่อมา ขณะที่หลวงตากำลังรอรถไฟที่สถานีเล็กๆ แห่งหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำเจิ่งนอง มีหญิงชราคนหนึ่งกำลังลากกระสอบข้าวสารขึ้นรถไฟ กระสอบหลุดมือ ลื่นล้ม น้ำเปียกทั่วตัว หลวงตารีบเดินไปช่วย หญิงชรานั้นยิ้มอ่อน แม้เจ็บก็ยังพูดว่า หลวงตา ข้าวนี่ฉันเก็บมาหลายเดือน เพื่อเอาไปขายในเมือง ซื้อชุดนักเรียนให้หลาน หลวงตาถามว่า แล้วโยมไม่เหนื่อยหรือ หญิงชราพูดพร้อมยิ้มอ่อนแรงว่า เหนื่อยค่ะ แต่ฉันยอมเหนื่อยไม่กี่ปี เพื่อให้หลานฉันไม่ต้องเหนื่อยทั้งชีวิต ฟังแล้วหลวงตานิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำฝนเปียกจีวร แต่หัวใจของหลวงตาอุ่นขึ้น หลวงตาบอกกับเธอว่า โยมรู้ไหม อดทนของโยมนั้นไม่ใช่ความลำบากหรอก แต่มันคือบุญที่กำลังแปรสภาพเป็นอนาคตให้กับหลาน หญิงชรานั้นยิ้มทั้งน้ำตา หลวงตาเองก็ยิ้มทั้งใจ วันนั้นหลวงตารู้เลยว่า คนที่อดทนเพื่อคนอื่น ไม่ใช่แค่คนเก่ง แต่คือคนที่มีใจใหญ่จนโลกต้องอ่อนโยนให้ บทสรุปจากหลวงตา ความอดทนไม่ใช่ของคนอ่อนแอ แต่คือเกราะของคนเข้มแข็ง ที่รู้ว่าชีวิตจริงต้องเดินผ่านพายุ จึงจะเจอรุ้ง โลกใบนี้มันไม่ได้เร่งเร้าให้เราวิ่งให้ทันใคร แต่มันค่อยๆสอนให้เราเดินให้ทันใจตัวเอง อย่าอายที่จะช้า อย่าเหนื่อยที่จะอดทน เพราะหลายสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เกิดจากคนธรรมดาที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และจงจำไว้ ต้นไม้ที่เติบโตช้า มักเป็นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงานาน คนที่ใจเย็น แม้อยู่ในเรื่องร้อนๆ คือผู้มีธรรมในใจอย่างแท้จริง ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวในคืนนี้ หวังว่ามันจะช่วยเติมกำลังใจให้กับใครบางคน ที่อาจกำลังเหนื่อยล้า หรือกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะอดทนไปเพื่ออะไร บางครั้ง แค่มีใครสักคนเล่าให้ฟัง ใจก็เบาขึ้นนิดหนึ่ง พรุ่งนี้อาจจะไม่ง่าย แต่ถ้าใจเรานิ่งขึ้นแค่นิดเดียว ทุกอย่างก็จะพอไหวมากขึ้นนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ฟังกันมาจนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องต่อ ๆ ไปที่ผมตั้งใจเล่าให้ฟังด้วยหัวใจ ขอให้คืนนี้ คุณนอนหลับอย่างสงบ ฝันดี และตื่นมาเจอกับเช้าที่สดใสกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณครับ